เขาก็เป็นโดนเชื่อมโยงระหว่างรัฐกับประชาชน
อ๋อมีหน้าที่ในการแก้ปัญหาให้
ก็แต่ว่าวันนี้กระบวนการการปกครองของชาติจะแบ่งแยกไม่ได้
ตามความต้องการ ครับ
ก็ส่วนราชการนี่ขึ้นมาว่าเป็นตัวแทนของภาครัฐ ก็ไปเชื่อมโยงกับ ประชาชน
ครับ
ถามว่าใครตัวแทนประชาชนคือนักการเมือง
แสดงว่าคนที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดคือนักการเมืองไม่ใช่ข้าราชการ
คือราชการไม่ใช่หรอกครับ
เขา
วันหนึ่งมีเวลาเจอประชาชนที่บางเดือนไม่เคยเห็นชาวบ้านเลย
ครับ แค่ทำงานประจำก็หัวฟูแล้วใช่ไหม
แค่รับนโยบายก็ทำให้ไม่ทันแล้ว
ครับ ครับ
วันนี้ข้อมูลต่างๆผู้แทนของเขาเนี่ยจะเอาปัญหาความเดือดร้อนและเอามาสังเคราะห์
ครับ
เอามาสังเคราะห์เสร็จก็มาเสนอช่องทางไหนจะแก้ไขปัญหาคืออำนาจรัฐเหมือนอย่างเงี้ยการเลือกตั้งผู้แทนผมไม่ทราบเข้าใจว่าซุ้มนายกมาจากการ ไม่ต้องมาจากเลือกตั้ง
ครับ
ผมถามมันจะได้ยังไง วันนี้เนี่ยเขาไม่มีความรู้เลย เกี่ยวกับประชาชนเขาไม่รู้ความเดือดร้อนหรอกนะก็บอกสิวันเนี้ย ห้ามมีการปฏิวัติรัฐประหาร ไม่ต้องยุบสภา4 ปีเลย พอ4 ปีเสร็จเรียบร้อยถ้าไม่ดีประชาชนเห็นแล้วไอ้คนนี้มาหามาโกงมากินอะไรต่างๆคนไม่โง่หรอกครับเขาก็มีความรู้จะดูถูกชาวไร่ชาวนาดีนี้ เห็นไหมครับ
แต่ที่ประวัติศาสตร์มันมีว่าถ้าเจอคนที่ ครอบงำได้หมดเลย
มันก็มีบ้าง
จริงๆอะไม่จริงๆมันมีปัญหาคือทำไมศาลปปชไม่ทำหน้าที่นี่ไงใช่ไหมถ้าเขาทำหน้าที่คุณก็ไม่กล้าหรอก
อืม อื ม ครับ
เออ
คือฝ่ายมันแบ่งแยกออกเด็ดขาดคือนิติบัญญัติบริหารตุลาการเป็นสากล
แล้วก็เพิ่มเข้ามาเป็นองค์กรตรวจสอบ
องค์กรอิสระก็เห็นก็ถ้า
อ่าอีก
ผมไม่ได้บินประมาท
ครับ
นะก็ไม่ได้ดูถูก ก็บอกแล้วชนชั้นใดพวกใครเนี่ย
อืม
และผมเป็นพวกเป็นอัยการสมมุติ เป็นทนาย
นี่เอากำลังเอาความจริงบางตัวมาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟัง
นะครับ ว่าโธจริงๆเรื่องนี้ผมอยากเห็นว่าวันนี้
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ถอยเถอะครับ ถ้าแน่จริง ลงประชามติไหม
ครับ
ผมเรียกร้องให้ประชามติผมถามวันนี้
แต่นี่การประชามติเนี่ยก็ต้องใช้เงินหลายพันล้านเนี่ยก็ยังสมควรทำใช่ไหม
เขาบอกว่า ก็ถามว่าแล้ววันนี้คุณใช้เงินเท่าไหร่ตัวเนี้ย
อืม
ที่คุณมายกร่างกันนี่ทั้งสภานิติบัญญัติทั้งสภาปฏิรูปทั้งกรรมการและไปทำยกร่างกี่พันล้านเนี่ย
ยกร่าง อืม
กี่ร้อยล้านนี่เนี่ยแค่ไปออกจับจังหวัดเนี่ยจังหวัดเท่าไหร่
ในปัจจุบันที่ใช้อยู่
ไม่ต่ำกว่า800-900 ล้าน
อืม
ก็จะเป็นพันล้านอยู่แล้ว
ครับ
และถามว่าวันนี้เนี่ย ผมยกตัวอย่างที่ยกคร่าวๆที่เห็นรัฐธรรมนูญเนี่ย ถามว่าสสเนี่ย ให้โหวตเสียง
ครับ
ถ้าต้อง2 ใน 3ถ้ามีปัญหาผมทายล่วงหน้าเลยไม่ใช่หมอดูหรอก
อืม
ยังไงก็มีปัญหาแค่ไปก่อม็อบ อ่างบอกได้ไม่ได้ผมต้องมาจากนอกผู้แทนนายกคนนอกแล้ว
ครับ
ทำไมทำไม่ได้
อืม มันก็จะกลายเป็นจุดอ่อนที่ถูกสร้างขึ้นโดย
ถูกไหม ยังไงก็
อาจจะตั้งใจดีก็ตาม
ผมก็บอกแล้วผมเคยพูดหลายหนว่า ท่านประยุทธ์ในฐานะนักเรียนรุ่นน้องผม
ครับ
นะจากลพบุรี ถามว่าวันนี้ถ้าอยากจะเป็นนายกต่อจะให้เป็นหนึ่งวันนี้คุณรู้ไหมว่า สังคมไทยไม่ต่ำกว่า กี่ล้านครอบครัว
ครับ
นะครับเป็นตกล้มละลายกฎหมายฉบับนี้ฆ่าคนทั้งประเทศฆ่าคนตั้งแต่ยังไม่ตาย
กฎหมายฉบับไหนครับ
ล้มละลาย
ล้มละลายครับ
ล้มละลายนี่นะครับก็หมายความว่า วันนี้เนี่ยคุณเป็นหนี้เขาเกินไม่กี่แสนบาทถูกฟ้องล้มละลาย
ครับ
ขณะทรัพย์สินผมก็ยังมีอยู่
ครับ
ล้มละลายปั๊บ3 ปีเนี่ยคุณไม่สามารถทำนิติกรรมสัญญาได้ทั้งครอบครัว
ครับ
คุณไม่ทำธุรกิจได้แล้วคุณจะไปใช้หนี้ได้ยังไง
ก็คือเหมือนกับเป็นการทำให้ตายทั้งเป็น
ก็ตายก่
แล้วก็เอาทรัพย์สินที่เขามีอยู่ก็ยึดไปหมดไอ้ตายจริงเลย
อนตายจริง เยอะหมด แล้วตายยังชีวิตตัวเองยังไม่ตาย
ครับ
ถามวันนี้ทำไมคุณไม่พักหนี้และไปหาเงินมาใช้หนี้เขา
ครับ
นี่มันต้องผ่อนคลายถ้าท่านประยุทธ์สามารถใช้มาตรา44ฟันธงเนี่ยเที่ยวหน้าท่านประยุทธ์ ท่านไม่ต้องหรอกไปลงผู้แทนลพบุรี ผมจะเชียร์และผมไม่สมัคร
ครับ
นะให้เป็นนายกเลย
งั้นกฎหมายล้มละลายเนี่ยจริงๆถ้าเกิดทำได้ก็คือคนจะมีโอกาสหายใจแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้
ต้องกี่สิบล้านคนกี่ครัวเรือนณวันนี้
แต่เขาบอกว่ากฎหมายล้มละลายนี่ทำให้ต่างชาติมีความมั่นใจว่าเขาสามารถจะได้หนี้คืน
นี่ล้มมือฟูกมากี่ครั้งแล้วล่ะณวันนี้เนี่ยผมถามว่าเกษตรกรผมเนี่ยเป็นหนี้ เป็นผู้ล้มละลายกี่ครัวเรือนเกือบหมด
ครับ
เมื่อก่อนนี้สมัยผมเด็กไม่เป็นหนี้เลย วันนี้เป็นหนี้ทุกหลังคาเรือน
ครับ
ไปถามเลยว่าใครไม่เป็นหนี้บ้าง เป็นหนี้ แล้วถามว่าวันนี้หนี้จะหมดไหม ปัญหาครอบครัวเอาคุณหมอ ครอบครัวสามีภรรยาไม่สามารถจะให้ความสุขกันได้เพราะมันเครียด
อืม
พอมันเครียดเสร็จเนี่ยออกจากบ้านเช้ามืดกลับมาก็มืดเพราะกลัวเจ้าหนี้มาทวง
ครับอืม
ถามว่าเครียดไหมทำให้ครอบครัวต้องหย่าร้างขนาดไหนต้องถามคุณหมอ
แตกแยก ครับ
สภาพจิตมันไม่เครียดอ่ะจะไปทำการบ้านได้ไง
อืม
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะเห็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นของประชาชนที่แท้จริง วันนี้รัฐธรรมนูญ440หรือ50เนี่ย ข้อดีมีเยอะ
ครับ
ใช้เวลาไม่เกินวันเอาข้อดีมาใส่ข้อด้อยเอามาเสริม
อืมอืมนะแก้
มันก็แก้ได้วันนี้คุณใช้งบประมาณเท่าไหร่ก็ไม่ใช่ถอยหลังเข้าคลองนะ
อืม นั่งเทียนเขียน
วิ่งเข้าคลองเลย
ทีนี้คำว่าเป็นของประชาชนหลายครั้งมันก็เป็นนามธรรมแล้วก็กลายเป็นว่าของประชาชนหรือยังประชาธิปไตยหรือยังเนี่ย
แต่
พอถามว่าแล้วความเป็นประชาธิปไตยคำว่าเป็นของประชาชนมันต้องมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นไหมครับว่าครับ
ครับ คำว่าประชาธิปไตยตามกฎหมายรัฐธรรมนูญไอ้ตาม
อืม
กฎหมายเนี่ยปกครองเนี่ย
ครับ ครับ
บุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป รวมตัวกันและแสดงความคิดเห็น
ครับ
สิ่งใดมันทำได้ไม่หมดอันไหนที่มติเสียงส่วนใหญ่ว่าไงก็ไปอย่างนั้น
อืม
นะนั่นพื้นฐานแต่วันนี้คุณเอาเสียงคนไม่กี่ร้อยคน
อืม
และคุณถามผมไหม
อืม
70-80 ล้านคนผมมีส่วนร่วมไหม
ครับอืม
ปัญหาคือว่าคนไม่กี่คนที่มาตัดสินเนี่ย
ครับ
ถ้ามันแก้ปัญหาประเทศทุกคนก็แซ่สองแต่คนไม่กี่คนมาร่างเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาของประเทศแต่มันเพื่อ
ครับ ครับ
กลุ่มคนใดหรือสิ้นเปลืองงบประมาณแต่ปัญหาเดิมมันไม่ได้แก้
คุณหมอพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วตรงที่เป็นจุดที่มองเห็นชัดๆเนี่ยคือไป
ต้องหาตรงนั้น ก็เนี่ยเกณฑ์การเลือกตั้งศาลเนี่ยอย่างเงี้ยคุณบอกว่า
อืม
นักการเมืองไม่ดีอยู่4 ปีแล้วศาลปปช.อัยการไปอยู่รูไหนใช่ไหมทำไม
ข้าราชการ ข้าราชการที่ต้องอยู่60
ผู้ตรวจ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินไปอยู่ตรงไหนทำไมไม่รีบตัดสินนะตัดสินก็
อืม ครับ
คุณไม่ดีคุณออกไปคุณดีคุณอยู่ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องรอ4 ปีหรอกแต่นี่ต้องให้ม็อบ
ครับ
ศาลเตี้ยออกมาอันนี้คือ
แล้วก็ห้ามชุมนุมอีกนะตอนนี้
อันนี้ก็คือว่า คือถ้าคน บอกแล้วว่า100 กว่าคนเนี่ยถ้าคุณทำโดยที่คุณเห็นว่ามันแก้ปัญหาประเทศได้แล้วเอาความบริสุทธิ์ใจมาตั้งอ่ะคุณจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณทำเพื่อต่อยอดสืบยอด อำนาจใครหรือตั้งเครือข่ายของคุณให้ใหญ่โตขึ้น มันต้องโดนเบรกอยู่ดีอะค่ะค่ะนี่
แต่นี้ความอึดอัดใจของคนที่เขากำลังทำงานเวลานี้ก็บอกว่าแต่ตรงไหนก็เป็นปัญหาไปหมดเนี่ยจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ย
เขาไม่มีกึ๋น
อืม
ถ้าเขามีกึ๋นให้เราไปตั้งสิเดี๋ยวแก้เลยนะศาลตรงนี้มีปัญหาอะไร การเลือกตั้งมีปัญหาอะไรแค่2
ก็คือ
อันเองฮะ
ผู้มีประสบการณ์จริงที่เข้าไปอยู่ยังไม่มากพอ
ความจริงใจมันไม่มี
ครับผม
ขออภัย
คือทุกคนก็มี ก็ให้เคารพความคิดเห็นทุกคน
ครับ
แต่ผมก็เคารพความเห็นตัวเองด้วย
ครับ
แต่ขณะนี้ผมเห็นด้วยว่าวันนี้คุณต้องแชร์ให้ทุกสังคมมีส่วนร่วม ตัวแทนเขามีถามว่าเกษตรกรผมมีโอกาสไปนั่งล่างไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย
<laughs> คือตัวแทนที่ชัดเจนเนี่ยไม่ปรากฏใช่ไหมครับ
ชัดเจนมีพรบมีกฎหมายรองรับ มีสมาชิก11 ล้านครัวเรือน
ที่เขาบอกว่าสวจะให้มาจากหลากหลายอาชีพเกษตรกรจะได้เข้าไปบ้างเนี่ย
ไม่ใช่หรอก เขาก็มากรองอีกที
อืม
ถ้าตัวอย่างวนศักดิ์เข้ามา
ครับ
ผมก็เข้ามาแน่แต่ในสูตรเขาเนี่ย
เหมือน 7,000 ที่มีการเสนอสปช
แต่ พอชี้สุดท้ายเนี่ยเขาก็ไม่เอา
ครับ
เขาจะเอาแต่ก็ล็อบบี้เฮ้ยอย่าเอามานะปากมันจัดเฮ้ยไอ้มันอย่างนี้ไม่ได้
ใช่
มันพูดตรงไปตรงมา
ครับ
ใช่
เขาก็ไม่เอามาทำไมอ่ะต้องมาประจบสอเยินยออย่างนี้เอาก็เห็นชัดๆไม่ต้องไปเอ่ยอ่ะ
แต่บางทีข้าราชการประจำเขาจะมีโดยตำแหน่งโดยตำแหน่งโดยตำแหน่งเนี่ยกับประชาชนโดยตำแหน่งไม่มี
ก็ถามว่า มันไม่มีแต่ประชาชนในตำแหน่งไม่มีอ่ะ
ตัวแทนกลุ่มอาชีพโดยตำแหน่งไม่มี
ใช่ไหมก็เราถามว่าผมเนี่ย
ครับ
เคยเป็นเลขารัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี
ครับ
มาหลายกระทรวง ทำไมผมไม่เข้าใจแล้วผมก็เคยเป็นราชการ
เป็นข้าราชการมาก่อนด้วย
มาก่อน นะแล้วก็หลายๆหน้าที่เนี่ย
งั้นเรื่องนี้จึงควรแก่การรับฟังอย่างยิ่งครับ
อยู่ คือวันนี้ผมถามว่าคนที่เป็นอดีตปลัดกระทรวงมาแล้วก็60กว่าหมดแล้ว ถูกไหมครับ เอาละสมองก็ยังจะคงอยู่
แต่เรี่ยวแรงก็อาจจะถดถอย
ถามว่าวันนี้เนี่ย มันต้องพัฒนาผมเคยพูดถึงว่าวันนี้ ลูกเนี่ยต้องเก่งกับพ่อแม่
ครับ
ไม่ใช่ดูถูกพ่อแม่ ลูกศิษย์ต้องเก่งกว่าอาจารย์ ถ้าไม่เก่งอาจารย์ประเทศชาติจะพัฒนาเลยเหรอ ถ้าลูกศิษย์โง่กว่าอาจารย์ถูกไหม
ครับ
แสดงว่าอาจารย์ดีแล้วอาจารย์ก็ทำต่อไปปกครองบ้านเมืองไป
เพราะอาจารย์เก่ง
อาจารย์เก่งเพราะเด็กมันไม่เก่งรุ่นใหม่ไม่เก่งรุ่นหลังแต่วันนี้ผมต้องยอมรับสมัยผมจบมาใหม่ๆเนี่ยผมก็ชัดเจนอะฟันธงตลอด
ครับ
อายุ25 ปีเนี่ยเล่นการเมืองตั้งแต่อายุ25
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ ไม่กลัวใครอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยพอรุ่นหลังเอ้ยมันเก่งกว่าเราไป
อืม
เฮ้ยมันพัฒนาดีกว่าเราทุกอย่างมันไฮเทคกว่าเรา
แสดงว่าคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ก็ต้องมีจุดของประสบการณ์ที่ต้องมาเชื่อมและพัฒนาต่อได้
ครับผมแต่เราต้องยอมรับคนรุ่นใหม่ ในอนาคตมันสร้างชาติเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมการพัฒนาไปมันต้องเก่งไปเรื่อยๆดีไปเรื่อยไม่ใช่เอาคนเก่ามาแสดงว่าคนประเทศชาติไม่พัฒนาแล้ว
แสดงว่าการบริหารที่เป็น top and down คือข้างบนลงข้างล่างก็ต้องเปลี่ยนเป็นแนวระนาบ
มันต้องเป็น
ที่คนต้องเดินไปด้วยกัน
คู่ขนาน แต่วันนี้เนี่ย อีกผมว่าไม่นานนะไม่ถึง10 ปี